สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมบรรยากาศตลาดค้าผักสด ท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท วันนี้พบกันนะครับผมเช้าวันศุกร์ ที่ 12 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกากับ 30 นาทีครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมนะครับผมบรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนนะครับผม ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท สดจากไร่ใหม่จากสวนครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผม มาดูมาชมรถคันแรกครับผมนะครับ กะเพราโหระพาแมงลักครับผมนะครับ โหระพาวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาทนะครับผมนะครับ อัปเดตราคา ตลาดค้าผักสดครับผมนะครับ โหระพา 40 บาทสวยๆนะครับ แมงลัก 40 บาทครับผม กะเพราบ้านนะครับกะเพราแดง 40 บาทเช่นกัน ผักบุ้งจีนครับผมนะครับกวางตุ้งสวยๆนี่ครับผมนะครับกิโลกรัมละ15 บาท ยอดคะน้าครับผมนะครับกิโลกรัมละ15 บาทเช่นกันนะครับคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักขมนะครับผมผักป่าผักบ้านของดีของหาทานยาก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผม ยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ วันนี้พบกันเช้าวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกากับ 45 นาทีครับผมนะครับ จากนั้นนี้จะเป็นผักบุ้งนาครับผมนะครับกำละ 20 บาท ถั่วฝักยาวครับผม ดอกคันจองครับผมถั่วพูนะครับผมนะครับ มะระขี้นกนะครับหนูสวนครับผม สวยสดงดงามเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ตั้งโอ30 บาทนะครับสะระแหน่30 บาท ผักบุ้งขาวผักบุ้งแก้วนะครับผม60 บาทจ้านะครับผม ถั่วฝักยาว40 บาท20 บาทนี่ครับผมนะครับ กะเพราโหระพาแมงลักนะครับต้นหอมผักชีใบตังโอดอกกวางตุ้งครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ท่านใดต้องการนะครับผักสดสดผักใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวน จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท ดอกกวางตุ้งสวยมากครับผมนะครับ อากาศหน้าหนาวนะครับผมนะครับก็จะมีดอกกวางตุ้งนะครับผมแล้วก็กระหล่ำดอก แล้วก็ดอกหอมนะครับผมหน้านี้นะครับผมต้องทานนะครับผมนะครับ กะเพรานะครับผม40 บาทผักกาดหอม30 บาทโหระพา40 บาท สวยสดงดงามตั้งโอ35 บาทผักบุ้งจีนสวยๆครับผมนะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงถั่วพูครับผม60 บาท ผักบุ้งแก้วผักบุ้งขาวนะครับผักบุ้งเย็นตาโฟ60 บาทครับผมนะครับ มะเขือเปราะหยดน้ำเจ้าพระยานะครับผมกะหล่ำปีผักกาดขาว กะหล่ำดอกครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับสวยสดงดงาม ทางด้านนี้ครับผมนะครับมาดูทางด้านนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีนะครับผมรถคันแรก หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับผมหน่อไม้เปรี้ยวหน่อไม้อัด30 35 บาทครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามนะครับผมนะครับนี่ครับผม35 บาท30 บาทหน่อไม้ดองครับผมนะครับ น่ารับประทานมากครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นอาหารเพื่อนบ้านนะครับผมนะครับน้องๆชาวเมียนมานะครับผมนะครับนี่ครับผม เยอะแยะมากมาย ตั้งหมูครับผมกิโลกรัมละ25 บาทต้นหอมนะครับหอมแบ่ง25 บาทนะครับ หัวปีครับผมลูกชายคนโตครับผม สะระแหน่นะครับผมนะครับกรัมละ20 บาท ผักกาดสร้อยนะครับผมนะครับ ไหลบัวนะครับผมนะครับ ผักกาดขมป๊อปอายนะครับผม40 บาท ผักขมนะครับผมนะครับคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมนี่ครับผมนะครับต้มจับฉ่ายครับผมครับผักกาดหอมสวยๆมะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมต้นหอมผักชีกะเพราโหระพาแมงลัก ผักป่าผักบ้านของดีของหาทานยากครับผมนะครับ มะละกอกลมครับผมแตกดังดำเนินครับผมนะครับ หัวปีลูกชายคนโตนะครับผม ตำลึงนะครับยอดอวบมากครับผมตำลึงใบตองดอกคันจองนะครับ น้ำใบยะนางครับผมชมสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับ ผักชีลาว30 บาทผักชีไทย70 บาทตังโอ30 บาทผักชีฝรั่ง30 บาทครับผม สวยสดงดงามนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นสะเดานะครับผมสะเดากลางดอนมาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงครับผมนะครับดอกสะเดาสวยๆนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับขมอำลำครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นกะหล่ำปีนะครับผมกะหล่ำปีสวยๆนะครับสดจากไร่ใหม่จากดอยครับผมนะครับ กะหล่ำปีผักกาดขาวกะหล่ำดอกสวยสดงดงามนะครับผม ผักบุ้งจีนครับผมนะครับวันนี้กิโลกรัมละ30 บาทลงแล้วนะครับผักบุ้งจีนครับผมนะครับนี่ครับผม5 กิโล130 บาทผักบุ้งจีนครับผมนะครับผักบุ้งไฟแดง สะเดากลางดอนมาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับดอกสะเดาออกแล้วนะครับหน้าหนาวนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ โลละ80 บาทกำละ10 บาทก็มีนะครับ กะหล่ำปีสวยๆนะครับกะหล่ำดอก5 โลนะครับ150 บาท คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมนะครับผมนะครับนี่ผักกาดหอม กะเพราโหระพาแมงลักผักชีต้นหอมนะครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับผักบ้านครับผมนะครับผักป่าผักบ้าน อันนี้ใบบัวบกครับผมนะครับใบบัวบกแก้ช้ำอกช้ำใจนะครับผมนะครับ เป็นยานะครับผมสำหรับใบบัวบก มะกอกครับผมนะครับมะกอกตำส้มตำครับผมนะครับ หน่อหวายนะครับผมนะครับนี่ครับผม ดอกกันจองครับผมนะครับ signature ไข่ผำครับผมนะครับนี่ครับผมไข่ผำ มะขามป้อมเกษตร กิโลกรัมละ50 บาท เห็ดลมครับผมนะครับ เห็ดลมเห็ดกระด้าง แกงได้รับได้ครับผมนะครับ ผักลิ้นไม้นะครับผม มะขามป้อมสวยๆนี่ครับผมนะครับ หน่อไม้ไผ่ตรงไผ่หวานยังมีอยู่นะครับกิโลกรัมละ50 บาท ฟักครับผมนะครับ ฟักแก่ฟักอ่อนนะครับลูกละ20 บาทมะเขือยาว100 เดียว ฟักแก่100 เดียวนะครับมะละกอแขกดำเนินครับผมนะครับ แขกดำดำเนินมะละกอกรอบมะละกอกลมนะครับผมนี่สวยสดงดงาม180 บาท100 เดียวก็มีนะครับผมสวยสดงดงาม กะหล่ำปีสวยๆกิโลกรัมละ25 บาทนะครับผักกาดขาว บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับผักบุ้งแก้วผักบุ้งนานะครับผมนี่ผักบุ้งขาวผักบุ้งเย็นตาโฟ50 บาท พริกครับผมนะครับสารพัดพริก พริกหยวกพริกยำสดดำสดแดงนะครับหนูสวน จินดาเขียวจินดาแดงนะครับผม เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ต้นหอมผักชีใบตั้งโอผักชีไทยผักชีฝรั่ง ดอกตุ้งสวยๆนะครับผม ดอกแครครับผมนะครับแครใครบางคนคนบางแคนี่30 บาท สายบัวลูกชายคนโตครับหัวปี ตำลึงยอดอกบวบครับผมนะครับ มะม่วงยำครับผมนะครับ สวยสดงดงามบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไท ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลองเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวนจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ อันนี้เป็นตาลอ่อนครับผมนะครับตาลอ่อนลูกตาลอ่อน signature ครับผมของดีของหาทานยาก ขนุนอ่อนนะครับผมนะครับต้มเรียบร้อยกิโลกรัมละ40 บาท มะกอกนะครับผมตำส้มตำสวยๆ โลละ40 บาทเช่นกัน หอมมากนะครับมะกอก ใส่ส้มตำสุดยอด มะเขือเปราะหยดน้ำเจ้าพระยาแตงกวาสวยๆครับผมนะครับ บรรยากาศคึกคักมากมายบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าผักสดนะครับผมนะครับที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้วเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนี่ครับผมนะครับ พริกราคาดีมากครับผมนะครับตอนนี้พริก เขียวก้านนะครับผมแดงก้าน เขียวก้าน100 เดียวครับผม100 เดียว90 บาทนะครับผมนะครับนี่ครับผมหนูสวน จินดาเขียวจินดาแดงหนูสวนครับผมนะครับ กะหล่ำดอกกะหล่ำปีสวยๆนี่ครับผมนะครับ คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมนี่ครับผมถั่วฝักยาวนะครับผม เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ กะหล่ำดอกสวยๆนี่ครับผมนะครับนี่ครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับ ขนุนอ่อนเช่นกัน30 บาทขนุนต้มแล้ว40 บาทนะครับผมนะครับ ต้นหอมผักชีใบตั้งโอนะครับผมนะครับสวยสดงดงาม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักใหม่ๆสดจากไร่ใหม่จากสวน จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
แล้วเขาก็เห็นให้ก็มาด้วย กลับไปนำกันเหรอ ไป
อ๋อ
งานศพนะ